สวัสดีครับ ปุ๊กป๋อง channel ครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็สวัสดีท่านๆที่เพิ่งเข้ามาดูปุ๊กป๋อง channel ครับผม คลิปนี้เปิดหัวด้วยพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะครับ แถว แหลมแท่นครับท่านผู้ชม สวยงามมากครับ ทะเลแถวแหลมแท่นนะครับชลบุรีครับ จาก พาเพื่อนๆไปดู ทะเล แหลมแท่นนะครับของเมื่อวานนี้ครับก็วันนี้ก็พามา ส่อง ดอกไม้สกุลช้างครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือ ช้างพลายครับท่านผู้ชม ออกดอกและก็บานให้เชยชมแล้วครับ ปีนี้ออกมาสองช่อครับท่านผู้ชม หอมมากครับ กลิ่นนี่หอมเหมือนหัวน้ำหอมเลยครับท่านผู้ชม หอมละมุนละไมครับผม อดอกไม้ช้างก็จะ บานในช่วงเดือน ปลายเดือนมกราคมครับผม แล้วแต่พื้นที่นะครับถ้าทางอีสานก็คงจะ กลางๆเดือนมกราก็บานแล้วครับ ผมอยู่ในเขตภาคตะวันออกครับก็ช่วงนี้แหละครับช่วงเดือน ปลายเดือนมกราหรือกลางเดือนมกราก็ บานให้เห็นบานให้เชยชมแล้วครับชื่นใจครับ เพราะดอกไม้ช้างก็ ออกดอกปีละครั้งนะครับ ช่วงที่เขาโรยก็ บำรุงเขาเต็มที่แล้วครับ ก็ให้ปุ๋ยสม่ำเสมอนะครับทุกอาทิตย์นะครับ อย่างที่ผม เคยบอกหลายๆคลิปนะครับสูตรปุ๋ยของกล้วยไม้ช้างครับ ก็อาทิตย์อย่างสมมติว่าอาทิตย์นี้ ให้สูตรเสมอครับสูตร ยี่สิบเอ็ด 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 หรือ ยี่สิบ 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 ก็ได้ครับท่านผู้ชมเป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับ อ่าแล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งก็สลับเป็น ยี่สิบ ไม่ใช่ครับ สิบหก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ครับประมาณนี้สลับกันอย่างนี้ครับ ช่วงหน้าฝน ก็ ถ้าจะให้ปุ๋ยก็ทุกอาทิตย์ก็ผสม ยากันเชื้อรานะครับท่านผู้ชมต้องฉีดยากันเชื้อราสม่ำเสมอ นะครับ ทุกอาทิตย์ก็ได้นะครับหรือว่า จะเว้นก็ได้อาทิตย์เว้นอาทิตย์ก็ได้นะครับ หรือสิบห้าวันครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ขอให้ได้ฉีดพ่นบ้างนะครับช่วงหน้าฝนนะครับ หรือจะเป็นช่วงหน้าแล้งก็ได้นะครับ ช่วงไม่มีฝนก็ ยากันเชื้อราก็สามารถฉีดพ่นได้ครับแต่ต้องก็สักเดือนละครั้งนะครับก็ได้นะครับ ถ้ากล้วยไม้ของท่านแข็งแรงก็ สักเดือนละครั้งก็ได้ครับแต่ถ้า ดูแล้ว เหมือนจะเป็นโรคเชื้อราแล้วก็ สองอาทิตย์ครั้งนะครับช่วงไม่ใช่หน้าฝน จากกล้วยไม้สกุลช้างพาเพื่อนๆไปดูดอกบัวครับ มาปิดท้ายด้วย ดอกบัวครับท่านผู้ชม ดูแล้วมันสดชื่นตานะครับ กระถางนี้ผมก็ลงไว้สองสีครับ สวยงามมากครับดอกบัว ชอบอยู่กลางแดดครับ ดอกนี้จะเป็นสีส้มๆนะครับ อมชมพูครับท่านผู้ชม มีกลิ่นหอมนะครับ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมไปละคลิปนี้ คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็ ฝากให้เพื่อนๆรอติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมปุ๊กป๋อง channel ถ้าชื่นชอบปุ๊กป๋อง channel ก็ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับผม โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย